พี่น้อง พี่น้องขา มาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งอันนี้ เนี่ย ลาบเทาอีกแล้ว ลาบเทาอีกแล้ว หม้อบักใหญ่ กินลาบเทา อาหารที่ทุกคนบางคนอยากกินแต่ไม่ได้กิน เช้ามาใหม่ๆ จากหนองหม่องเก่าแล้วนี่ โอ้ย น้ำลายแตก จักสิวางไหน พูดน่ะ พูดน่ะ หรือขี้ไคลน้ำนะคะ เทาหรือขี้ไคลน้ำ <laughs> คนละอย่างเด้อล่ะ ผมขออภัยคนบ่กิน หาลางคนก็บ่กินเด้แม่ หาลางคนเขาเจ้าก็บ่กิน บ่เอาหลายนะ เอาหน่อยๆ สิซดก็กินหลายมันบ่ดี
เอาได้หลายมันแซ่บ
แซ่บอยู่ แต่ว่าคันกินหลายมันก็เป็นแนวใหม่ เนี่ย เห็นบ่เนี่ย ก่อนสิไปร้องไปลำ ซดลาบเทา
มีกำลัง เพิ่มกำลัง
เพิ่มกำลังวังชา เกียบเข้ม ซ้ำพอจะได้เป็นแม่ค้าเนาะแม่ ยังน้อยหนึ่ง เข้มไปไหม เกือบเพิ่ม
เกียบนี่มันเสียแล้ว
คำว่าค่าเกียบนี่ ตายแล้วมันกูผมตัวลงอีกแล้ว เข้ามาเกียบเข้มแล้วขูดผงชูรสใส่อีก
หมอยหล่น
บ่หล่นแต่หัว หล่นฮอดหมอย หมอยลุกหมอยหล่นไปแล้ว อยากน้ำบ่พี่น้อง
กินแต่แซ่บมันก็อยากนะ
เนาะ กินแต่แซ่บคัก
เป็นหยังตัวอัน
อยู่เมืองนอกก็บ่ได้กินเด้ ได้กินตั้งแต่
เขามีบ่ เขาเจ้ามีบ่
ไม่มีหรอกแม่ ได้กินแต่อีสานบ้านเฮา พี่น้องคนไทย คนไทยกินเป็นบ่บุเนี่ย พี่น้องทางภาคเหนือ ภาคกลางกินเป็นไหมคะ แซ่บ เป็นโรคไตแท้เหรอเฮา ปรุงก่อน กินแล้วตายไว เป็นโรคไตแน่นอน แซ่บ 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 เบิดถ้วยแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มากินลาบไทยกันนะจ้า บ๊ายบาย ปิดไหมแม่